สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆ แถมอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ นั่นก็คือเมนูกระเจี๊ยบเขียวผัดกะปินั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูกระเจี๊ยบผัดกะปิค่ะ มีวัตถุดิบอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีกระเจี๊ยบนะคะ วิธีเลือกกระเจี๊ยบก็พยายามเลือกที่อ่อนๆนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบนะคะ แล้วก็กุ้งแห้ง กุ้งสด กระเทียมค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันสำหรับผัดกะปิ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำสะอาดค่ะ เรามาเตรียมในส่วนของกระเจี๊ยบกันเลยนะคะ อ่า ก็ตัดส่วนปลายของกระเจี๊ยบออกนะคะ จากนี้ก็หั่น แฉลบแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเอากระเจี๊ยบมาหั่นแบบนี้นะคะ ให้ล้างก่อน ล้างแล้วค่อยเอามาหั่นนะคะ เพราะว่าถ้าเราหั่นแล้วค่อยเอาไปล้างเนี่ย เมือกหรือว่ายางของเขาเนี่ยจะออกเยอะนะคะ กระเจี๊ยบเนี่ยก็พยายามเลือกที่อ่อนๆนะคะ อย่าเลือกที่ฝักใหญ่หรือว่า มีมุมเหลี่ยมเยอะอย่างเงี้ย เส้นใยเขาจะเยอะ จะเคี้ยวยาก จะไม่อร่อยนะคะ แล้วก็เอามาใส่ภาชนะเตรียมไว้ค่ะ กระเจี๊ยบในช่วงนี้ก็ไม่แพงนะคะ ทุกคนราคาถูกมากๆ แล้วเป็น ผักที่ ดีต่อร่างกายมากๆเลยค่ะ บ้านเราก็จะผักถูกนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็ได้เตรียมในส่วนของกระเจี๊ยบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ ใส่พริกขี้หนูลงไปนะคะ ความเผ็ดตามชอบค่ะแม่ลุงใส่ไปประมาณ แปดถึงสิบ เม็ดนะคะ กระเทียมจีนนะคะ ประมาณ ห้ากลีบค่ะ จะใช้เป็นกระเทียมไทยก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยกะปิประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนี้นะคะก็โขลกทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ จะโขลกพริกพอแตกหรือว่าตำให้ละเอียดก็ได้นะคะ พริกกับกระเทียมเนี่ย พริกขี้หนูเนี่ยเขาจะช่วยให้หอมนะคะ เวลามาทำน้ำพริกหรือว่าส้มตำ หรือว่าผัดอะไรก็ตามเนี่ยแม่ลุงจะชอบใส่เป็นพริกขี้หนูนะคะ อ่า ประมาณนี้เลยค่ะ ลุงจะเอาพอแตกพอนะคะ หลังจากนี้นะคะก็ใส่เป็นน้ำสะอาดลงไปสักประมาณหนึ่งถ้วยตวงค่ะ อ่า แล้วก็ ละลายกะปินะคะ เวลาเราเอาไปผัดเนี่ยจะได้ผัดได้ง่ายๆ จะได้เข้าเครื่องได้ง่ายๆนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวแม่ลุงจะใส่น้ำมันลงไปนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ก็นำกุ้งลงไปเจียวเลยค่ะ ไปทอดเลยนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ ใช้ไฟกลางๆ กุ้งจะได้สีสวยๆ อันนี้แม่ลุงทอดกุ้งก็เพื่อเอามาตกแต่งหน้า ผัดกระเจี๊ยบนะคะ กุ้งของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ทุกคนก็ ตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันดีเลยนะคะ น้ำมันที่เหลือจากทอดกุ้งเราก็สามารถนำมาผัดไอ้ กระเจี๊ยบต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าเยอะไปก็ให้ตักออกนะคะ หลังจากนี้นะคะก็ใส่เป็นกระเทียมทุบบุบลงไปค่ะ แล้วก็ พริกนะคะที่หั่นแฉลบเตรียมไว้ค่ะ ผัดให้หอมดีเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนี้ก็ใส่เป็นกุ้งสดลงไปค่ะ ตามด้วยกระเจี๊ยบนะคะ ใส่พร้อมกันเลยค่ะ จากนี้นะคะก็ผัดคลุกเคล้านะคะ ให้เขาเซตตัวสักหน่อยนึงนะคะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ จากนี้ก็ใส่เป็นกะปิที่เราละลายน้ำไว้นะคะ ราดลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ลุงจะปรุงรสชาติเลยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ อันนี้ต้อง ผัดให้เร็วหน่อยนะคะ อ่า อ่าถ้าแห้งไปก็เหยาะน้ำได้นะคะทุกคน เดี๋ยวแม่ลุงจะเหยาะน้ำสักหน่อย อ่า ค่ะ ตอนนี้กระเจี๊ยบของเราก็สุกแล้วนะคะ กุ้งของเราก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ จากนี้นะคะก็ชิมรสชาติดูนะคะว่าอยากได้รสประมาณไหน แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ อืม รสชาติพอดีเลยค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วนะคะทุกคน ไปค่ะ เราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระเจี๊ยบเขียวผัดกะปิของเราทำง่ายมากๆเลยนะคะ อร่อยและที่สำคัญมีประโยชน์ด้วยค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาไปทำตามกันได้นะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยสุดยอดเลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ